ไม่รู้หนีแล้วค่ะ โอ้ไม่โอ้ไม่ฉันตุยแล้ว ฮัลโหลมีใครอยู่แถวนี้ไหม ฮัลโหล ไม่มีใครอยู่เลยเหรอเนี่ย เออจริงดิ จะมีคนอยู่ได้ยังไง ก็ที่นี่มันเป็นห้างร้างนี่นะเฮ้ยเดี๋ยวก่อน ไม่ไฟดับอ่ะ เหมือนจะเจออะไรบางอย่างฮัลโหลว้าย เต็มเต็มเลยมันคือตัวอะไรเนี่ย อ้าวหุ่นเองเหรอเนี่ยโถตกใจหมดเลยสวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็มาอยู่ในเกม Roblox ใน map สุดหลอนกันอีกแล้วค่ะซึ่ง map นี้นะคะก็ให้เราสวมบทบาทเป็นนักสำรวจห้างร้างแห่งหนึ่งค่ะและระหว่างที่นักสำรวจคนนี้นะคะได้ไปสำรวจห้างร้างเนี่ยนะคะเขาก็ได้ไปเจอเรื่องแปลกๆมากมายค่ะโดยเฉพาะไปเจอหุ่นไล่กานะคะที่จะพยายาม ไล่ล่าฆ่าเขานะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะคะว่าแมปนี้จะน่ากลัวและเขาจะเอาชีวิตรอดจากหุ่นไล่กานี้ได้หรือไม่งั้นไปดูเมย์เล่นกันเลยดีกว่าค่ะ
ช่วยด้วยครับ ช่วยด้วยครับ ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ห้อยด้วยนะครับ
ตัวอะไรฟ้ามันไม่ใช่หุ่นแต่มันคือผีครับผมผีหุ่นไล่กาว้ายมันมาแล้วมันมาแล้วชิบหายแล้วรีบขึ้นเลย งานนี้มองเทงแน่มองเทงแน่นั่นไง อู้อู้อุ้ยอะไรอ่ะเดี๋ยวก่อน เฮ้ย หุ่นหรือเปล่า หุ่นหรือเปล่า อ๋อ มันไม่มีชีวิตชีนะเอาล่ะทีนี้เราต้องหาทางที่จะออกไปจากที่ห้างแห่งนี้แล้วมันอยู่ตรงไหนฟะเนี่ย และนักสำรวจอย่างเราทำไมมีแค่เขาคนเดียวว้ายมันอยู่ตรงนี้ หนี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 เฮ้ยนั่นไงเหมือนเจอคนแล้วฮัลโหล ฮัลโหล help me please ว้ายตัวอะไรอ่ะฉันก็ไม่รู้เหมือนกันมันคือตัวอะไรก็ไม่รู้หนีแล้วค่ะ โอ้ไม่โอ้ไม่ฉันตุยแล้ว โอ้โห รู้สึกว่าเรามาเจอนักสำรวจห้างร้างเหมือนกับเรานะแต่ว่าดันแบบถูกไล่ล่าเหมือนกับเราแต่เราตายก่อนนะทุกคนเอาล่ะทีนี้เราจะต้องทำยังไงล่ะเหมือนเราจะต้องหาทางออกไปจากห้างแห่งนี้ให้ได้นะคะแต่พอเราเข้ามาแล้วนะคะเหมือนกับว่ามันไม่มีทางออกอะทุกคนเราก็ถึงต้องหาค่ะหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอนะคะทุกคนอันนี้ก็เป็นแบบที่ให้เราแค่เดินสำรวจไปเรื่อยๆแล้วก็เจอเรื่องราวเหตุการณ์แปลกๆนะคะ ที่อยู่ในห้างร้างแห่งนี้นะ และเราก็จะต้องคอยหนีเจ้าหุ่นไล่กานี้ให้ได้ด้วยนะ ไปตรงไหนก็เจอแต่ไอ้เจ้าผีหุ่นไร้กานะคะมาคอยตามไล่ล่าฆ่าเรานะทุกคน เอาล่ะทีนี้แล้วเราอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ยโอ้โหเดินมากี่ทีก็ยังอยู่ที่ที่เดิมเฮ้ย เดี๋ยวนะวิตรงนี้มีรูอะไรอ่ะ อุ้ยเหมือนเจออะไรบางอย่าง เข้าไปสำรวจดูหน่อยดีกว่าเข้าไม่ได้ซะงั้น เอาไงต่อดีล่ะทีเนี้ยเฮ้ยนั่นมันคนนี่กำลังถูกผีไล่กาไล่ฆ่าโอ้ my god มองเท่งไปแล้วคุยกับรากมะม่วงแล้วครับทุกคนดูดิโอ้โหเอาไงต่อดีดีนี้เราก็ต้องเอาชีวิตรอดให้ได้ละนะเอ้ยต้องไปทางไหนต้องไปทางไหนวนอยู่ที่เดิมเนี่ยแหละโอ้โห เอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ตรงนี้มีอะไรเปล่ามีป้ายอะไรบอกไหมไม่มี อุ้ยตรงนี้เหมือนว่าเรานี่เดินมาหรือยังนะ ขอสำรวจดูหน่อยดีกว่า อันนี้เราก็เดินสำรวจไปเรื่อยๆนะเดินเท่าไหร่ก็หาทางออกไม่เจอนะคะทุกคน เจอแต่ทางเดิมๆนะไม่รู้จะไปทางไหนนะนั่นพอพูด ก็เริ่มเจอผุนไล่กามันกำลังแบบ ตามหาเราอยู่นะคะทุกคน วิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งสุดชีวิตอ้าวติดเสาโอ้ยชิบหายแล้ว Help me help me help me ว้ายงานนี้มองแน่มองแน่ไปคุยกับรากมะม่วงแน่นอนละเลยเราโอ้ยเอาไงดีเอาไงดีใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้วฉันโอ้ my god help me please ใครก็ได้ช่วยฉันที โอ้ยตอนนี้เราวิ่งหนีเจ้าผีหุ่นไล่กาได้ มันยังอยู่อ่ะมันยังตามไล่ฆ่าอยู่เลยอ่ะทำไงดีอ่ะสลัดมันออกไปก็ไม่ได้หยุดเดี๋ยวดีฉันฆ่าได้ดี เรียบร้อย ตอนนี้เรามาอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้นะทุกคนเหมือนจะเป็นห้องใต้ดินปะ อ๋ออยู่ด้านล่างนะคะอ้าวมีกรงตรงเนี้ยเปิดได้ปะอ๋อเปิดได้นะทุกคนโอเค เราก็เดิน ทางสำรวจต่อนะเอ้ยเจออีกแล้วโอ้ยจะมาทำไมเนี่ยจากมึงเกิดโอ้ my god ใจจะตายอีกแล้วเหรอ โอ้โหเจ้าผีนี่ก็เฮี้ยนมากๆเลยนะทุกคนตามทุกที่ที่เราอยู่นะคะโอ้โหเอาล่ะเราก็ไปต่อเลยยังตามมา ต้องการอะไรจากฉันเนี่ยจะไม่มีอะไรให้ ไปชิวชิวอ้าวเฮ้ยหายไปไหนแล้ววะเอาละค่ะตอนนี้เหมือนว่าเอ้า เหมือนเป็นมันเป็นไรอ่ะ อยู่ดีมันก็หยุดไปนะมองอะไรเอ้าหันมาด้วยอะดูดีน่ากลัวมากเลยอะ เราก็วิ่งต่อ ตอนนี้เราก็รีบเลยค่ะรีบวิ่งนะ ดูซิอันนี้เหมือนก็ว่าให้เรานี่นะคะไปเปิดไฟนะอ่ะซ่อมไฟนะเพราะว่ามองอะไรมองไม่เห็นเลยนะต้องเปิดไฟนะ เอาล่ะต้องซ่อมทั้งหมด3ที่ด้วยกันนะคะทุกคน นี่โอ้โห โอ้โหสายไฟ น่าจะผุขนาดนี้ให้ดีไม่ช็อตเราตายคาที่ เอาล่ะ เราก็ไปซ่อมอีกที่หนึ่ง นี่ไหนดูซิ สายไฟเป็นไง โอ้โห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  ซ่อมเสร็จเรียบร้อยดีนะสายไฟยังใช้การได้ อ้าวพอเราซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วเกิดอะไรขึ้นน่ะ ไฟไม่เปิดเหรอ เอ้าเปิดแล้วมันต้องรอชาร์จก่อน ในที่สุดไฟก็เปิด เราก็มองเห็นอีกครั้งหนึ่ง ฮ่าฮ่าฮ่าเอาล่ะทีนี้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ขอดูก่อน เจ้าผีไล่กามันอยู่ตรงไหน นี่ ใช่หรือเปล่า ตัวนี้ไม่ใช่ มันมีอีกตัวหนึ่ง เราก็เดินสำรวจไปเรื่อยๆว้ายพูดปุ๊บเจอปั๊บเลยว้าย ไม่น่าพูดเลยเรา นี่เข้ามาแล้ว เข้าได้เปล่า เข้าได้เปล่า สิงอยู่กับภาพ อุ้ย มันเข้ามาไม่ได้ทุกคน มันผ่านเราไป นี่ เข้ามาเด็เข้ามาเด็อู้มันเข้ามาไม่ได้ เฮ้อสมน้ำหน้า เอาละแล้วเราก็ขโมยเงินเก๊ะไปครับผม จากนั้นเราก็วิ่งเลยครับ นี่วิ่งวิ่งสุดชีวิตได้มาแล้ว อันนี้เราก็เจอเพื่อนแล้วนะคะทุกคน ได้อะไรมา เหมือนจะได้คีย์การ์ดมา จริงเหรอ ใช่แล้ว เอาละรีบไปเปิดประตูหาทางออกกันเถอะ ไปฟึบนี่ โอ้โหดีนะกระโดดมาขาไม่หัก มันกระโดดลงมาไม่ได้ กระโดดลงไม่ได้ เอาละทีนี้เราก็ไปหาประตูทางออกกัน ช่วยฉันด้วย ช่วยเหลือตัวเองก่อน วิ่ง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 อ้าวเฮ้ย เปลี่ยนประเด็นมาทางเราทำไมเนี่ย ไม่ก็ฉันถือคีย์การ์ดอยู่ด้วย ช่วยฉันด้วย Help me please help me help me help me เรียบร้อยแล้วค่ะ
ขอบคุณสมาชิก VIP ที่ช่วยสนับสนุนช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พวกเราทำตอนใหม่ๆออกมาด้วยนะคะ